เวลาทอดไก่ร้อนๆเนี่ยเราก็เอาแป้งเนี่ยลงไปเวลาทอดไก่จะไม่ติด ไม่เคยกินหมูกระทะเนี่ยกินครั้งแรกที่เนี่ยแต่ที่นี่เขาใช้หมูหันเองนะคะเลยกิน ขณะที่ดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะพวกเราดูเจ้เล้งกันเยอะมากเลยแต่ไม่มีใครกดเลยดูเสร็จอย่าลืมเพื่อนๆจะได้เห็นกัน สวัสดีค่ะวันนี้ออกเที่ยวอีกแล้วนะฮะทุกวันกินทุกวันไม่อ้วนได้ยังไงเจ้เล้งก็ไปหาร้านค้ามาเปิดที่อพาร์ตเมนต์เจ้เล้งเพราะว่าเห็นแถวนั้นไม่มีอาหารอร่อยให้เด็กกินแล้วก็ค่อนข้างแพงเราก็เจอเจ้าหนึ่งที่อยู่ตรงคลองหนึ่งรังสิตไปกินมามันก็อร่อยดีเด็กวัยรุ่นก็ชอบแล้วเจ้าของก็มีเมตตากับเด็กประนอมเข้ามาจริงๆที่ตรงนั้นน่ะเช่าได้ตั้งเจ็ดหมื่นเจ้เล้งคิดแค่สามหมื่นเองเพราะอยากได้ร้านเข้ามาแถมซ่อมร้านกี่เดือนก็ไม่คิดตังค์ขายของสองเดือนแรกไม่คิดตังค์อีกแต่ขอแจกอาหารฟรีให้เด็กกินสามวันปรากฏจัดโปรโมชั่นขึ้นมาเจ้าของร้านบ้าไปเลยทำไม่ทันเพราะว่าไม่คิดว่าจะคนเยอะอย่างนั้นเจ๊ก็ไปยืนเบ้ววันนี้เอาจริงด้วยวันนี้ไปประกาศเอาไม้เมยประกาศเลยเดี๋ยวเรียกแขกไปกินฟรีกันแล้วก็ส่วนที่จะกินกินฟรีจะมีลาบน้ำตกส้มตำยำวุ้นเส้นยำปลาหมึกไก่ทอดคนไม่มีเจ้เล้งยืนทอดเลยค่ะไม่ทั้งที่แม่ของเจ้เล้งหรอกช่วยเขา <laughs> ช่วยเขาแต่ก็ได้ก็ช่วยกันทำไปชีวิตดีไหมฮะให้เขาเช่าไปเป็นคนงานให้เขาอีกแถมไปเอาไข่เขาเจียวให้หลานกินเอาไข่คืนเขาแผงหนึ่งก็อย่างเงี้ยค่ะสนุกสนานไม่ได้คิดเยอะนะฮะก็มีชีวิตไปวันๆแต่จริงๆเหนื่อยมากนะสองสามวันนี้จริงๆรู้สึกเหนื่อยไม่ค่อยสบายด้วยมันเสียงอื้อๆนะฮะจริงๆน่าจะต้องพักนอนสักสามวัน <laughs> นอนไม่เป็นเช้าลงอย่างเดียวเอาละพอนั่นเสร็จก็ให้คนเขาทำมาหากินไม่แพงขายนักศึกษาเริ่มต้นที่สามสิบบาทเนี่ยขออย่างเงี้ยขอให้ขายเด็กถูกๆและกินให้อิ่มแต่มันยังไม่ได้เข้ารอบนักเดี๋ยวกำลังจะเข้ารอบก็คือพยายามเริ่มปรับไปเรื่อยๆเด็กเขาเปิดใหม่ก็ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนั้นปรากฏขายดีเกินคาดเมื่อคืนน่าจะขายได้หลายตังค์เฉพาะเจ้เล้งก็เหมาไปยี่ยี่สิบกว่าโล <laughs> เลี้ยงลูกน้องหมดเลยเจ้เล้งจ่ายตังค์นะฮะเลี้ยงบ้านไอ้ลูกกิ่งด้วยไอ้กิ่งเอานมเอาแต่ของให้กินรู้จะให้อะไรมันแล้วเอาลูกน้องมากินข้าวเลี้ยงร้านร้านเอที่ไอ้เจ้ากิ่งนะฮะ เสร็จก็เดี๋ยวพาไปดูว่า มันก็ง่ายนะแค่คุณมีฝีมือ หาแหล่งค้าขายให้ดี ไม่ยากเลยสำหรับนั่นไอคนนี้ใจดีด้วยค่ะ น้ำจงน้ำจิ้มเขาอร่อย วันนี้เจ้เล้งก็เอา ก๋วยเตี๋ยว คุณตุ๊กซื้อมาให้เป็นเอ เกาเหลา ให้เขาไปดูว่าน้ำแบบนี้ ไปทำให้เด็กกินสิ เป็นอีกน้ำซุปหนึ่ง นี่เจ้เล้งว่าจะเอาหม้อมาเองไม่ได้เอามานะเนี่ยก็เลยเอาเดี๋ยวเอาหม้อเขาละกันเอาเตาแก๊สเองอะไรเองกลัวเขาไม่พอก็เสริมเขาช่วยเขานะฮะไม่ได้คิดอะไรก็อยู่ด้วยกันก็ ให้มันมีเอ่อไปได้ด้วยกันทั้งคู่ เจ๊เล้งเองเป็นคนชอบทำธุรกิจคนไหนขยันเนี่ยทำเลย ทำเลยนะคะชอบมากเลย ชอบอย่างนั้น แล้วขับรถมาลาดกระบังเองเนี่ยมาตรงถนนเทพรักษ์หลงแม่งทุกเที่ยว <laughs> หลงทุกเที่ยว มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาวกเยอะนะคะไอ้กิติมันหลอกเจ๊เล้งเรื่อยมั้งเดี๋ยวมันก็โอนไปทางนู้นโอนไปทางนี้ เจ๊เล้งก็มึงจะตกลงตรงไหนกูก็
มันต้องมากับกูโก้
กล้ากล้ากลัวกลัวกล้ากล้ากลัวกลัวหลงเขาบอกไปลาดกระบังกูไม่ไปกูไปสุวรรณภูมิซะงั้นแหละ <laughs> เก่งหลงขับไปขับมาอ้าวหลงเข้าไปในรามอินทราทำไมกูมารามอินทราวะก่อนจะถึงนะฮะคนแก่ก็ยังขับรถเองแปดสิบเดี๋ยวตามนะฮะอย่าให้ดูร้านค้าคนเรามันจะรวยได้นะอยู่ที่ความขยันและความอดทน จำไว้เลยนะ ไก่บ้านนี้อร่อย
โอ้ยหวาน
ไประวัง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  ระวัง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  ถ้าไม่เข้าแบบนี้ก็เข้าไม่ได้ มีคนมากินแล้วยังเออคนแหกปากไม่มา <laughs> มีบอกต่อกันแล้วยัง เนี่ยค่ะ จะเรียกมาพัฒนาจนสะอาดหมดนะฮะ มีอะเนี่ย โอ้ชีวิตดี คนเต็มเลยมีคนแล้วเนี่ย อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอ้โอเคชีวิตดี มาละ จะเร่งมาละ
อ่ะลูกสองร้อยสี่สิบบาท ได้สองคนคนละร้อยยี่สิบเอง
อืม เค็มไปนิดนึงน้ำเยอะไปป้า
ร้อยพี่งงเลย
แม่ครัวเค็มไป เติมให้ใหม่อันนี้เค็มเกินโลก
สวัสดีค่ะ
ของใครชิมเลย
ลูกค้าขาหนูถ้าหนูยังไม่มีโต๊ะลูกหนูไปจองโต๊ะไว้ก่อนนะคะ ให้เพื่อนคนหนึ่งไปจองโต๊ะนะ ค่ะลูก มีครีมได้ไงลูก
หวานไปต้องเปรี้ยวกว่านี้ แล้วเด็กเขากินหวานวะ
เย็นบีบักนาว ย้ำเหรอย้ำเหรอ เออต้องเพิ่มบักนาว
ตอกติเขาเลย เปิดไฟแล้วใช่ไหม เนี่ยค่ะ น้องๆอยู่แถวนี้กินฟรีนะคะกินฟรีเข้ามาเลยค่ะวันนี้เอาไม้มาเลย <laughs> ดีมะ
อันอันนี้จานใส่ไหม
เอาละเอาไว้วันนี้ให้เขาหยิบเอง เราไม่ต้องไปยุ่งเขาเอาแค่อันนี้อันนี้ไม่ต้องแล้วอยู่ตรงนี้มีละ เออ ให้มันร้อนๆนะคะเวลาทอดไก่ร้อนๆเนี่ยเราก็เอาแป้งเนี่ยลงไป สักส่วนหนึ่งนะคะให้มันฟูออกมาเวลาทอดไก่จะไม่ติดที่ลาดกระบังดีนะคะเขาจะมีรถนักเรียนเนี่ยค่ะรับเด็กฟรีนะคะเพราะไก่น้องๆข้างบนกินฟรีนะอยากกินอะไรส้มตำยำวุ้นเส้น ฟรีค่ะฟรี น้องที่เดินกินฟรีกันนะคะกินฟรีขึ้นมาเลยค่ะ รับจ้างเขานะ <laughs> เขาให้สามร้อยต่อเขาสามร้อยห้าสิบ
อันนี้ยำแจกฟรีนะคะลูกหยิบไปได้เลย
เดี๋ยวเราจะลองนี้สิ นั่งเลยค่ะกินไก่ฟรีค่ะเอาใครมาเอาไก่ได้นะคะ มาตั้งนานนะ ยังไม่ได้กินเลย คนที่กินเป็นใช่ไหมเขาบอกต้องเอาหมูสามชั้นลงก่อนเพื่อให้มันมันเนี่ย ไม่ไม่ทำให้มันติดกระทะ ไม่เคยกินหมูกระทะเนี่ยกินครั้งแรกที่เนี่ยอันที่นี่เขาใช้หมูหั่นเองนะคะเลยกินถ้าถ้ากินข้างนอกไม่กินเขาเป็นหมูรีเจ็ค เนี่ยค่ะกินผักเยอะๆ
เดี๋ยวติดใจแล้วมากินบ่อยๆ
นี่ค่ะ กินอันนี้เอาเอาหมูน้ำตกของร้าน เตี๋ยวปกน้ำตกเป็ดนั่นนะคะ มาใส่แล้วก็ในนี้แจ่วฮ้อนนะคะน้ำแจ่วฮ้อนที่เนี่ยเขาจะอร่อยมากเลยไม่เหมือนที่อื่น แต่เด็กกินไม่เป็นเด็กกินแต่หมูกระทะ อืม
ไข่ตุ๋นเลย
อร่อยเลย เราจะกินแต่ผัก เด็กๆจะกินแต่ หมู เด็กมาไม่กินผักนะ กินแต่หมูล้วนๆกำไรดีเลย <laughs> นี่คือบริเวณอพาร์ตเมนต์ตอนนี้เปิดจิ้มจุ่มนะคะ จิ้มจุ่มแล้วก็หมูกระทะ แล้วก็ส้มตำน้ำตกหมูย่างไก่ทอดมีหมด ก็เปิดที่เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ขายดีมากเลย ก็ลองทำดูนะคะใครน้องมาทำก็เลยมาให้กำลังใจเหนื่อยไม่เหนื่อยเช็ดเลยค่ะ <laughs> มายืนทอดไก่เข้าไปยี่สิบโลพอแล้วแมวเราจะกลับบ้านแล้วกูมึนละ เจอกันนะคะเนี่ย ธุรกิจอย่าเสียอย่ามองเงินน้อยอย่าหมิ่นเงินมาก ทำไปเหอะรวมๆกันมันก็เป็นก้อนใหญ่ ตรงนี้เด็กเดินทั้งคืน ทีสองยังกินเลยคนขายมันขายไม่ไหวมันจะตาย เมื่อคืนตีหนึ่งตีสองผมไม่เอาแล้วจะตายแล้วหยุดกันนะคะก็ล่อกันก็ขายดีค่ะ ก็ตั้งเป้าไว้วันหนึ่งสักห้าหกหมื่น ให้ได้อย่างนั้นนะคะแต่คงได้แต่นี่ยังใหม่นะคะเดี๋ยวเก่าน่าจะได้เพราะขายถูกขายถูกส้มตำเริ่มต้นที่สามสิบบาท เจอกันค่ะดูแล้วรวยนะคะ
เจ้เล้งขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามดูเจ้เล้งทุกคลิปทุกตอน ก็ติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆเลยเพราะจะมีตอนนู้นตอนนี้ตลอดเวลา การได้ทำได้พูดให้คุณฟัง มันเป็นความสุขส่วนหนึ่งที่เจ้เล้งมี นั่นไงติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ